ไปดูอีกข่าวค่ะ เห็นเขาบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบล้วนๆนะ
ครับ
คะสองวัยรุ่นค่ะ รุมทำร้ายพนักงานในร้านกาแฟดังนะคะปั๊มน้ำมัน ตอนนี้ก็คือมอบตัวค่ะสารภาพนะคะว่าหึงหวงอารมณ์ชั่ววูบยอมรับผิดถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ
จากกรณีนะคะภาพกล้องวงจรปิดร้านกาแฟชื่อดังในปั๊มน้ำมันปตท.ตรงข้ามโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวิน ริมถนนสายบ่อวินหนองแขวะนะคะหมู่ 3 ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ภาพเนี่ยนะคะจับเป็นภาพของชายหนุ่ม2คนนะคะเข้ารุมทำร้ายนายทรงชัยพรดอนชัยค่ะ ซึ่งเป็นพนักงานในร้านกาแฟ โดยมีพนักงานหญิงนะคะซึ่งเป็นแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าห้าม แต่กลับถูกผลักนะคะแล้วก็ตบตีออกไปก่อนที่พนักงานชายถูกทำร้ายจนล้มฟุบลงไปกองกับพื้น หลังคนร้ายลงมือเนี่ยก็พากันหลบหนีไปค่ะล่าสุดนะคะผู้ก่อเหตุจำนวน2คนประกอบด้วยนายเอกรินทร์โต๊ะหาดอายุ 29 ปี แล้วก็นายวิสรุตโต๊ะหาดอายุ 25 ปีน้องชาย ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.บ่อวินค่ะโดยผู้ต้องหาก็ให้การนะคะสารภาพค่ะว่าเกิดจากความหึงหวงนะคะหลังจากได้ดูในไลน์กลุ่มแฟนสาวที่ทำงานร้านเดียวกับผู้บาดเจ็บ จึงเกิดอารมณ์ชั่ววูบชวนน้องชายเข้ามารุมทำร้ายเลย
ครับ
นะคะพร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเบื้องต้นเนี่ยทางฝ่ายผู้บาดเจ็บนะคะไม่ยอมความค่ะทางตำรวจจึงตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนั่นเองค่ะ